อันนี้ไข่มดแดงนะครับ มีเยอะกว่านี้แต่ว่าใส่สำหรับหนึ่งหม้อนะครับ ประมาณขีดหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ ภูฐาน แล้วก็ใบแมงลัก ผักอีตู่บ้านเฮา แม่นบ่
ใช่
อันนี้หน่อไม้นะ หน่อไม้เอามาต้มก่อนนะ อุ้ย ร้อน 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 หน่อไม้มาต้ม อันนี้ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะครับ อันนี้แช่ไว้นึ่งนะ แต่ตอนนี้สิเอามาตำเฮ็ดข้าวเบียร์ รู้จักข้าวเบียร์ไหม <laughs> เหมือนแป้งนะครับ เหมือนแป้ง ถ้าไม่มีข้าวเบียร์ก็ใช้แป้งมัน หรือว่าแป้งข้าวโพดอะไรก็ได้แทนนะครับ แต่ที่นี่เราจะใช้ข้าวเหนียวแช่เนี้ยมาโขลกให้ละเอียดตำเด้อ ดูวิธีการตำนะครับ จริงๆ ไม่ต้องดูก็ได้ ตำเลยล่ะ เนี่ย โขลกไปโขลกไปเดี๋ยวมันก็ละเอียด ตำไปละ ละเอียดง่ายครับ แช่หลายชั่วโมงอะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงขึ้นนะครับ เริ่มละเอียดดีแล้วนะครับ เริ่มละเอียดดีแล้ว ตักออกจากครกนะครับ พักไว้
ไม่ได้ตำใส่อะไรอะ แบบนี้ก็
โขลกพริกนะครับ โขลกพริกให้ละเอียด อันนี้เป็นน้ำต้มข่าตะไคร้นะ ที่สูตรที่ร้านใช้น้ำต้มข่าตะไคร้ในการทำน้ำสต๊อก ต่อไปเราจะกรองน้ำยะนางนะครับ ใช้แกง อันนี้ใบยะนาง ใบยะนาง คั้นให้ข้นเลยนะครับ เทเลยล่ะ โอเค เป็นจั่งใด ขยำ ขยำ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ยกอันนี้ออกดิ จะดู ยกออกไป เนี่ยนะครับ สีน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ ใช้แกงได้แล้ว ตั้งไฟ ตั้งไฟให้เดือดนะครับ ตั้งไฟให้เดือด เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ ใส่วัตถุดิบและเครื่องปรุง เอาหน่อไม้ลงก่อน เอาหน่อไม้ลงก่อน ต่อไปนะครับ ละลายข้าวเบียร์ ละลายก่อน ละลายใส่น้ำก่อน <laughs> เดี๋ยวมันสิเป็นก้อนว่าซั่นเขาว่า เดี๋ยวมันสิเป็นก้อน ละลายก่อนเด้อ เทแป้งที่ละลายนะครับ ข้าวเบียร์ที่ละลาย เทลงไปเลย เทลงไปเลย พริกที่ตำไว้นะครับ อันนี้ทำไม่เผ็ด ใส่พริกแค่ 3 เม็ด ใส่ในหม้อ เดือดแล้วนะครับ เดือดแล้วใส่เห็ด ใส่เห็ดลงไป เห็ดนางฟ้า คนสักหน่อย มา เมื่อกี้หม้อใบเล็กไป เปลี่ยนมาเป็นใส่กระทะนะครับ คราวนี้เดือดปุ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 ด ระหว่างนี้เราก็จะปรุงรสไปด้วยนะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ น้ำปลาร้าต้มสุก ประมาณ 1 ถ้วยเล็กๆ อันนี้ผงนัว ผงนัวนิดนึง รสดีหน่อยนึง ใส่เกลือนิดเดียว ต่อไปก็จะใส่ไข่มดแดงนะครับ มาเลยไข่มดแดง นิดๆหน่อยๆ ของมันแพง ใส่ใบนางรักนะครับ ใส่ใบนางรักลงไป คน เสร็จแล้วนะครับ นี่คือแกงไข่มดแดง ใส่เห็ดใส่หน่อไม้นะครับ รสชาติอีสานอีสาน มาลองได้นะ ร้านอ๊ะอ๊ะ นี่แหละครับ หน้าตาแกงไข่มดแดง ผักหวาน เสร็จแล้วนะครับ แกงไข่มดแดงใส่หน่อไม้ใส่เห็ด